สวัสดีครับ เรามาอัปเดตนะครับ อาการของน้องปุ๊กกี้กันนะครับวันนี้ เช้านี้พ่อควานนะครับได้ พาน้องปุ๊กกี้นะครับ เดินทางออกจากบ้านนะครับ เพื่อ ไปอยู่ในบริเวณป่านะครับ กับ พี่แม่สร้อยแล้วก็ ช้างเชือกอื่นๆนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มจะร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้พ่อควานกำลังครับพาน้องไปครับกำลัง เดินทางเข้าไปที่ซุ้มประตูของวัดป่าอาเจียงนะครับ ตอนนี้นะครับพ่อควานก็ได้พาน้องมาถึง จุดบริเวณที่พี่แม่สร้อยอยู่นะครับ ก็ น้องปุ๊กกี้นะครับ ก็มีอาการครับตื่นเต้นดีดีใจนะครับ ที่ได้เจอกับพี่แม่สร้อยนะครับ เวลาที่ช้างเขาเจอกันเนี่ยช้างที่เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีอาการตื่นเต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียงร้องนะครับ หางชี้ หรือบางครั้งอาจจะ มีการ ฉี่หรือปัสสาวะนะครับ ซึ่งเป็นอาการของช้าง เวลาที่เขาเจอกัน เป็นอาการตื่นเต้นนะครับ เวลาที่ต้องเจอเพื่อนนะครับผม บางครั้งอาจจะมีช้างจะใช้งวงนะครับในการ ดมสัมผัสนะครับ ก็เหมือนกับคนเราเวลาที่ พบปะเจอกันนะครับ จะมีการ ไหว้หรือการจับมือกันนั่นเองนะครับ ยังทักทายกันไม่เสร็จเลยครับ สำหรับน้องปุ๊กกี้นะครับกับพี่แม่สร้อย นะครับ มีอาการตื่นเต้นแล้วก็เมื่อ เจอกันทุกวันนะครับมันเป็นนิสัยของอ่าช้างนะครับซึ่งเวลาเจอกันจะมีการแสดงอาการ ทักทายกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของช้างนะครับ ตอนนี้พ่อควานกำลังนะครับผูกน้องครับผมเอาไว้กับ ต้นไม้นะครับตรงที่น้องเคยอยู่นะครับซึ่ง จะมีร่มเงานะครับไว้ให้น้องอยู่นะครับ ทำให้น้องไม่ร้อนนะครับผม ซึ่งถ้าเรา ให้น้องอยู่ตรง บริเวณบ้านนะครับก็ จะจะไม่มีโรงช้างนะครับแล้วก็ทำให้น้องร้อนนะครับ เดี๋ยวสักช่วงประมาณบ่ายๆนะครับคุณหมอก็จะได้ออกเดินทางมานะครับแล้วก็ จะได้มาตรวจดูอาการน้องนะครับแล้วก็ลูกในท้องนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่านะครับ ที่บริเวณวังทะลุนะครับ
หน้าตามันก็สดใสขึ้น
วันนี้น้องก็ดูสดใสขึ้นนะครับ แล้วก็ ดูจากสีหน้านะครับ แล้วก็ การกินอาหารได้มากขึ้นนะครับ
โอเคแล้วผมว่า แต่อยู่นี่มันค่อยกินนี่นะยา เขาขี่มาเองเหรอหรือใครขี่มา
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆของน้องปุ๊กกี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ออกไปวังทะลุกันนะครับ เพื่อไปทำ กิจกรรมนะครับ การ ขายอาหารออนไลน์นะครับ ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ซึ่งวันนี้น้องปุ๊กกี้ก็ยังต้อง อ่า หยุดพัก รักษาตัวก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ น้องยัง ต้องพักผ่อนก่อนนะครับ ตอนนี้เราเห็นคือน้อง มงคลนะครับ ที่ น้องปุ๊กกี้นะครับ ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ ก็กำลังเดินทางไปนะครับ ไป สมทบนะครับกับ พี่ๆช้างเชือกอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะนะครับอัปเดตนะครับอาการของน้องปุ๊กกี้นะครับ หลังจากที่คุณหมอนะครับได้เข้ามา ตรวจดูอาการนะครับว่า น้องและลูกนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปุ๊กกี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ